เมื่อคืนนะครับผมได้หยิบเจ้า Nintendo Switch 2 นะครับขึ้นมานะครับเพราะเห็นโฆษณาของ Cyberpunk 2077 ที่เขาโชว์เนี่ยหลากหลายวิธีการเล่นนะครับแล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยทำให้ผมหยุดดูยาวๆสักแป๊บหนึ่งนะครับก็คือโหมดที่ใช้ joycon ของ Nintendo Switch 2 เนี่ยเป็น mouse บังคับ ฟังดูแปลกใหม่พอสมควร ผมเลยลองเองนะครับให้มันรู้ไปเลยว่ามันจะ work แค่ไหน ในความคิดของผมนะครับการได้ทดลองอะไรแบบนี้เนี่ยมันสนุกตั้งแต่ก่อนกดปุ่มเริ่มเกมเลยด้วยซ้ำหรือง่ายๆคือตั้งแต่เริ่มเข้าเครื่องนั่นเองสัมผัสแรกที่ชัดที่สุดนะครับก็คือสรีระการจับครับมือซ้ายเนี่ยยังคงบังคับแบบ joycon ทั่วไปไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไรเป็นพิเศษแต่พอถึงมือขวาที่ทำหน้าที่เหมือน mouse นะครับความรู้สึกเนี่ยมันแตกต่างจาก mouse จริงโดยสิ้นเชิงมุมองศาการวางมือเนี่ยแปลกไปนิดเดียวแต่กลับส่งผลนะครับกับจังหวะทั้งหมดของการเล็งและแพนกล้องผมต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะครับเพื่อทำความเข้าใจกับการกดแล้วก็การขยับเพราะนิ้วโป้งเนี่ยต้องทำหลายอย่างพร้อมกันมากกว่าปกติตั้งแต่เลื่อนมุมกล้องไปจนถึงกดยิงมันเลยเผลอเกร็งง่ายกว่าที่คิดมากเลยครับแล้วเราก็จะติดว่าการที่จะใช้นิ้วชี้เนี่ยในการคลิกซ้ายนะครับคือการ select นั่นเองถามว่าให้ความรู้สึกเป็น mouse ไหมผมว่าก็พอได้ครับมันพาผมเข้าใกล้ feel ของการขยับมือและภาพเคลื่อนไปตามที่คิดแต่มันยังไม่ถึงขั้นแม่นเป๊ะนะครับเหมือน mouse บนคอมพิวเตอร์จริงๆแล้วความแม่นเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่เท่าความถนัดมือนะครับผมรู้สึกว่าถ้ามีอุปกรณ์เสริมเนี่ยมาช่วยรองมือหรือจับถนัดกว่านี้มันจะพาโหมดนี้เนี่ยไปได้ไกลกว่าที่เป็นอยู่เลยครับตอนนี้เนี่ยด้วยองศาที่แปลกไปนะครับเล็กน้อยทำให้การกดปุ่มบางจังหวะมันติดติดขัดขัดโดยเฉพาะตอนที่ต้องสลับมุมกล้องเร็วๆนะครับหรือตอนต่อสู้นั่นเองส่วนที่ผมรู้สึกไม่เข้ามือที่สุดก็คือการขับรถครับถ้าเทียบกับ PC แล้วผมก็เล่นได้เฉยๆเลยนะพอมือขวาเนี่ยต้องรับหน้าที่ทั้งเล็งทั้งแพนทั้งกดปุ่มเสริมสุดท้ายเนี่ยสมองผมเนี่ยต้องแบ่งไปทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันจังหวะคุมรถเนี่ยในเมืองที่ซอยเยอะและโค้งแรงๆเลยแอบหลุดง่ายกว่าที่เล่นด้วยจอยแบบเดิมผมยอมรับตรงๆว่าถ้าจะเล่นยาวจริงๆนะครับผมยังกลับไปใช้ joycon แบบมาตรฐานดีกว่าสบายใจแล้วก็จังหวะมือเนี่ยมันต่อเนื่องกว่าในภาพรวมนั่นเองแต่ก็ต้องบอกว่าโหมดนี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกกับ Night City ต่างไปนิดนะครับตอนเดินชมเมืองเนี่ยชวนให้ผมเนี่ยแพนกล้องมองไปไฟนีออนป้ายโฮโลต่างๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมากขึ้นมันสัมผัสได้ตามการขยับมือของผมนั่นเองมันก็เพลินใช้ได้นะในความคิดของผมมันทำให้การสำรวจแล้วก็ cutscene บางฉากเนี่ยได้อารมณ์ยิ่งขึ้นแค่พอถึงช่วงต่อสู้จริงๆโดยเฉพาะฉากที่ต้องตัดสินใจเร็วๆเนี่ยผมยังแอบคิดถึงความนิ่งของอนาล็อกมากกว่า ทั้งหมดนี้นะครับทำให้ผมเชื่อว่าถ้ามีอุปกรณ์เสริมที่ออกแบบมาเพื่อโหมดนี้จริงจัง เช่น อะไรที่ช่วยรองฝ่ามือให้วางได้เป็นธรรมชาติมากขึ้นทรง mouse นั่นแหละ หรือช่วยจัดตำแหน่งนิ้วนะครับให้กดได้ไม่ล้า โหมด mouse บน Switch 2 เนี่ยน่าจะเปิดมุมใหม่ให้เกมยิงอย่าง Cyberpunk ได้อีกเยอะเลย ตอนนี้นะครับผมเห็นคำตอบครึ่งหนึ่งแล้ว คือมันทำมาดีได้ระดับหนึ่งเลยในแบบคอนเซ็ปต์แต่ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของสรีระนะครับ physical นั่นเอง การจับนะครับที่ยังรอของมาช่วยเติมเต็มนั่นเองครับ สิ่งที่ผมได้กลับมานะครับจากการลองครั้งนี้ก็คือความเข้าใจใหม่นะครับต่อคำว่าสะดวกมือ การถูกสรีระว่ามันสำคัญกับเกมยิงขนาดไหน ทั้งความต่อเนื่องของสายตาและจังหวะนิ้วการวางมือพอไม่ต้องคิดถึงเรื่องปุ่มเยอะๆเนี่ยเราจะปล่อยใจไปกับตัวเกม ทั้งเมืองทั้งเสียงทั้งระบบ quest ทั้ง gameplay ทั้งเนื้อเรื่องได้ง่ายมากเลยล่ะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้า ถ้าจับองศาของมือเราเนี่ยไม่เข้าเนี่ยต่อให้ระบบดีแค่ไหนสุดท้ายเนี่ยมันก็จะสะดุดนะครับที่จังหวะของเราเอง บางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นที่ตัวผมเลยด้วยนะ คนอื่นเนี่ยใช้แล้วก็อาจจะ flow นะ ผมเลยมองว่าตอนนี้โหมด mouse ครับเป็นเหมือนเมล็ดที่เริ่มงอกละเป็นไอเดียที่สดใหม่ของ Nintendo Switch แต่ยังรอนะครับ Developer รอเกมนะครับมาช่วยรดน้ำให้เติบโตเต็มที่ให้ไอเดียเนี่ยมันตอบโจทย์ในการเล่นเกมนั่นเอง สรุปในแบบของผมนะครับ ถ้าจะเล่นยาวๆให้สบายใจ ผมยังกลับไปใช้จอยมาตรฐานนะครับบน Nintendo Switch 2 แต่ถ้าอยากเปลี่ยนรสชาติลองโหมด mouse ของ Nintendo Switch 2 เนี่ยก็สนุกดีนะครับ มันก็ทำให้มุมมองต่อการเล่นเกมเนี่ยเปลี่ยนไปเลยทำให้ผมเนี่ยกลับมาสนใจรายละเอียดเล็กๆ ในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้น ผมหวังว่าอนาคตนะครับ Nintendo หรือว่า Third Party เนี่ยจะมีอุปกรณ์เสริมที่จับถนัดมือมากกว่านี้ออกมา แล้ววันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นวันที่โหมดเนี้ยเฉิดฉายแบบเต็มตัวนั่นเองครับ ใครที่ลองเล่นเกมนี้แล้วมีเทคนิคส่วนตัวที่เข้ามือนะครับในโหมด mouse ลองมาเล่าให้ผมฟังกันหน่อยนะครับเผื่อผมเนี่ยจะได้เอาไปลองปรับจังหวะของตัวเองดู และถ้าใครสนใจเกมนี้อยากลองด้วยตัวเองนะครับ อย่าลืมนะครับ กดในตะกร้าข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้ผมได้ทำคอนเทนต์มาคุยกับเพื่อนๆกันต่อไปนะครับ ในความคิดของผมเนี่ยการเล่นเกมมันคือการหาวิธีที่เราเข้าจังหวะกับมันได้มากที่สุด ไม่ว่าคุณจะถนัด mouse จอย keyboard ขอแค่เล่นแล้วสนุกก็ถือว่ามาถูกทางแล้วล่ะครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม